สวัสดีครับผมเก่ง PC Gamer นำเพื่อนๆมารับชมคลิปจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับมาดูคู่ระหว่างเวสต์แฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลเลยครับ คู่ที่แข่งจริงในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ 30 พฤศจิกายนนะครับเวลา 21:05 น.หรือว่า 3 ทุ่ม 5 นาทีบ้านเรารับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Monomax แล้วก็ AIS Play Monomax 4 ให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันนี่ก็มาดูคลิปก่อนจริงจาก channel ของเราในการฝึกพากย์บรรยายฟุตบอลผ่าน FC 26 ให้เพื่อนได้รับชมกันครับแอดมินป่วยครับเพิ่งหายกลับมาครับต้องขออภัยด้วยที่ห่างหายไปนานก็อายุนามเกือบจะ 40 แล้วก็ต้องขออภัยครับบางทีสุขภาพมันก็ ดูแลแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ครับวันนี้มาชมคลิปคู่นี้กันก่อนนะครับระหว่างเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลครับ ชาวบ้านณปัจจุบันก็อยู่อันดับ ที่ 17 นะครับเวสต์แฮมมีอยู่ 11 คะแนนครับล่าสุดก็เสมอกับบอร์นมัธมา2-2 ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยลงเล่นใน รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับพ่ายต่อพีเอสวีไอน์โฮเฟนมา1-4 ตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็มีอยู่ 18 แต้มครับสำหรับลิเวอร์พูล ดูรายชื่อนะครับของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมกันก่อนนะครับ ประตูก็เป็นอาฟงอาเรล่าครับกำลังมีอารอนวัตบิสซากาแม็กซ์คิวแมนโจดิโบ ทางด้านดิอฟครับแดนกลางมีมารุสเฟอร์นันเดสเฟรดดี้พอสครับ3ในรุกจอร์ดโบเวนลูคัสปาเกตาซัมเมอร์วิลกองหน้าครับเป็น คาร์ลัมวิลสันนะครับส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลครับประตูวันนี้เป็นจอร์จี้มาบดัชวิลลี่ครับ กอลมิสวอสไลอิบราฮิมโกนาเต้ฟันไดโรเบอร์สันกลางกาเฟนแบกคู่กับแม็กอลิสเตอร์แนวรุกครับซาร่าเคอร์ติสโจนคุดิกักโบ กองหน้าเป็นอูโกไอกิดิเก้ครับ ต้องเรียกสถากลับมาให้ได้ครับกุนซืออาร์เนอร์ซอตครับฝั่งของผู้มาเยือนก็ทุกรายการเนี่ยแพ้มา3เกมติดนะครับในลีกแพ้ต่อ แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอเรสต์มาครับแล้วก็ล่าสุด PSV ไฮโคเฟนครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็ดูว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับเก้าอี้ร้อนๆช่วงนี้ของอาร์เนอร์ซอตมาดูเกมกันต่อครับ เป็นฝั่งของ ลิเวอร์พูลจะได้ลุยก่อนมาแล้วไหลจังหวะนี้ติดฝั่งของเวสต์แฮมได้ จารอดโบเวนไปกับบอลแล้วทายานไปข้างหน้าแล้วครับจี้มาจารอดโอ้โหเข้าสัตว์ข้างหลังนี้ของ แม็กอลิสเตอร์ โอ้ไปเบรกเกมแบบนี้ครับ ต้องไปเหลืองแล้วครับมันชัดเจนมากครับต้องตัดก่อนว่าได้สตาร์ท เครื่องมาแล้วครับฝั่งของจอร์ดโบเวนจะลุยไปก็เจอตัดไปก่อนครับไม่งั้นอันตรายนะครับ โอ้ยอมเสียใบเหลืองนี้เลยครับของเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ มาดูฟรีคิก ช็อตสำคัญลูกนี้ครับของเจ้าบ้านเวสต์แฮมจะได้ลุ้นประตูขึ้นนำก่อนหรือไม่ครับ เว้ยฝั่งเท้าซ้ายของลูคัสปาเกต้า โอ้ระยะทำการนี่ลุ้นได้เลยนะครับ เชียร์ความพร้อมที่ผู้สินแล้วครับ โอ้ถ้าออกนำเร็วนี่ก็ลิเวอร์พูลจะถูกขึ้นนำก่อนอีกแล้วนะครับมาดูคนที่ของฝั่งเวสต์แฮมที่ปาเกต้าปั่นโค้งมาแล้วโอ้โหชดคานว่าอย่างจังครับยังขึ้นนำไม่ได้ โอกาสเกือบจะได้ออกนำเร็วครับเวสต์แฮมเป็นโชคดีของฝั่งลิเวอร์พูลอยู่แล้วเอกิติเก้พามาให้ไม่ดีติดเวสต์แฮมได้โบเว่นคืนกลับมาครับที่มาดุสเฟอร์นันเดสติดมาถึงวิลสัน เจอกับโกนาเต้เป็นลิเวอร์พูลปั๊มบอลแย่งคืนกลับมาได้ครับโจนส์ให้กับเอกิติเก้ มาที่คุริกักโปไปต่อที่ซาร่าจี้ใส่ขึ้นบ้างซาร่ามาถึงเอกิติเก้แล้วช่องนี้มาครับกักโปซัดโอ้โห ติดเซฟของอฟงเรล่า เกือบจะได้ลุ้นขึ้นนำเร็วเหมือนกันครับฝั่งของลิเวอร์พูลครับแต่อาเรล่าครับมาเซฟไปได้สีหน้าเคร่งเครียดชัดเจนนะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อต มาดูเตะมุมของลิเวอร์พูลเปิดเสา2บ้างครับก็เข้ามือของอาเรล่า ขวาไว้ได้ติดมือครับไม่มีพลาดออกเร็วไม่ได้ก็เชื่อมจากเกมด้านหลังขึ้นไปใหม่ครับ ดิวฟวางมาให้กับวิลสัน บอลลงได้ออกมาซ้ายที่ซัมเมอร์วิลแล้วเจอกับแฟรนกาเฟนแบกซัมเมอร์วิลเปิดติดบล็อกของกาเฟนแบกครับมาลิเวอร์พูลได้จากซูเปอร์สไตล์ มาใหม่ที่ซาร่า โอ้โหยกหลอกนี้มีเสียท่าอะไรครับแม่เอลดิโอฟแล้วมาถึงเอกิติเก้ มาช่องนี้ไม่ถึงแม็กอลิสเตอร์ครับโอ้โห ดักไว้ได้ก่อนของฝั่งเวสต์แฮมเดี๋ยวบอกมาได้ดีครับทางของเจอรัดโบเวนจะรวมอยู่2ด่าน เจ้าตัวรับได้เชื่อมตรงกลางใหม่กับเฟอร์นันเดสให้กับเฟรดดี้พอตส์ มาถึงซัมเมอร์ฟิลโอ้โหใช้ลำตัวกระแทกกับแย่งบอลครับสปอตไลน์ เป็นได้ฟาวครับช็อตนี้ ไม่เร่งนะครับฝั่งของโจมัน ค่อยๆที่จะ วางเบาให้เน้นความแม่นยำครับจากปาเกต้าให้กับแม็กซ์คิวแมนถึงซัมเมอร์วิลแล้วจะเหลือยมาเองเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ซัมเมอร์วิล จะหลอกโอซันไม่พลาดย้อนหลังมาแล้ว ว่าจะปั่นด้วยซ้ายครับของเจอร์โบเว่นติดบล็อกของฟานได เอกิดิเก้ สับขาแล้วบลอเคอร์ติสโจนมาเชื่อมกับเอกิดิเก้ใหม่ครับจะมีคนที่กักโปตัดเข้าด้านในขวาตรงนี้ครับซัด โอ้ติดเสียบอีกครั้งของอฟงเลล่า ปฏิเสธยิงของกักโปไปแล้วเป็นครั้งที่2นะครับ โอ้โหยังออกนำไม่ได้ครับลิเวอร์พูล แลกกันทั้งคู่เลยครับแต่ผมเล่นสั้นอาร์ดีโจนส์วางมาที่ฝันไดโคกโอ้โห ว่าเจอกับแม็กซิลแมนครับลูกโมงของฟันไดกดไม่ลง โอ้ได้ขึ้นเทคแล้วด้วยนะครับวางมานี้เข้าศีรษะเลย โอ้ยชนกับแม็กซิลแมนด้วยก็ทำให้จังหวะจะกดบอลลงสุดท้ายเนี่ยก็โดนไม่เต็มใบเท่าไหร่ครับฟันได โอ้ยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครับผ่านมา ราวๆ27 นาทีครับคู่นี้ เปิดมากาโปมงไปเข้าทางของเฟอร์นันเดสวางมา ซัมโมวิลครับให้กับปาเกต้าช้า เจอ แยกหาสกัดมาของแม็กลิสเตอร์ครับถึงเอกิติเก้ไปที่ซาร่าหาช่องอยู่ไหลมาครับที่แม็กอลิสเตอร์ โอ้พอพลิกมานี่เข้าถึงตัวเลยครับฝั่งของแนวรับเวสต์แฮม ปาเกต้า มากับบอลแล้วจะไปมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเคอร์ติสโจนก็เร็วขยันมาแย่งคืนได้ครับลิเวอร์พูล จ่ายต่อมาที่กักโปไปที่เอกิติเก้แล้วที่ซาร่าเบิร์นมาที่เอกิติเก้ซัด เจอบล็อกมาขวางไว้ก่อนครับ โอ้จะง้างอยู่แล้วเมื่อสักครู่ก็ยังทำในที่ได้ดีนะครับแนวรับของฝั่งเวสต์แฮมแล้วจะสวนคืนแบบนี้ดูช่องเปิดว่างจะว่าได้ไหมไหลมาโอ้โหไม่ดีครับมาบอลลั่นหลุดจากเท้าของเอ้าจ่ายไปเข้าทางของจารอดโบเว่นครับโบเว่นคลึงหลอกมาได้ขวาตรงนี้ซัด มาวาดัชฟิลี่ครับ โอ้โห โอ้ได้ซัดแรงครับเรื่องพุ่งเซฟไว้ได้ ประตูของทั้งสองทีมครับ ยังยอดเยี่ยมพอๆกันเลยนะครับ ทางอาฟงอาเรโอล่าแล้วก็มาบาดัชวิลี่เปิดด้วยซ้ายริวฟมาแล้วเข้ามือของ มาบาดัชวิลี่ ออกเร็วมานะครับถึงโคดี้กักโปให้เอกิติเก้มาสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกกักโปเข้าด้านในที่เอกิติเก้ซัดอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห โอ้เรโอล่าวันนี้ยืนถูกที่ถูกเวลาเหลือเกิน โอ้ซัดนี้ของเอกิติเก้นอกกรอบเขตโทษครับโอ้โหฟาวล์แล้วของแม็กซิแมนมาแล้วจะเข้าอยู่แล้วครับแต่ว่าดูครับ เซฟนี้ของอาฟงอาเรโอล่า โอ้ยังกินเขาไม่ได้ครับวันนี้แนวรุกของลิเวอร์พูลครับ ต่างฝ่ายก็ต่างมีโอกาสได้แลกกันทั้งคู่แล้วสับไกยิงครับเต็มมุมของลิเวอร์พูลครับแม็กอลิสเตอร์วางมาแล้วได้โค้งอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ฟานได ครั้งที่สองครับที่ได้ไม่มีคนขวางแต่ว่าต้องย้อนกลับมาแล้วจะบังคับทิศทางบอลนะครับมันก็ โมงยากครับเลยแต่ว่าฟานไดพยายามสุดๆแล้วครับ เช็คเสาคานด้านบนก็ต้องปล่อยออกไปเลยครับอาฟงเรโอล่า โอ้โหถ้าไม่นับ มีโอกาสลุ้นเกมรุกด้วยกันทั้งคู่ที่เปิดแลกกันครับต้องชมประตูทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งโตชิโมดาชวิลลี่แล้วก็ อาฟงเรโอล่าครับบอลยังเป็นของลิเวอร์พูลช่วงทด ท้ายครึ่งแรก3นาทีครับ แม็กอลิสเตอร์มากับเพนแบกถึงเคอร์ติสโจนส์มาให้มาแล้วถึงเอกิติเก้ซัดโอ้โหจะเข้ามาไม่เจอบอลครับเรียนทิ้งยาวๆเลยครับมาออกมาก่อนโอเดหนุนไปใหม่ซาร่าให้กับแม็กอลิสเตอร์ว่าดึงหลอก ครับมาที่โจนส์ไหมครับแม็กอลิสเตอร์แล้วครึ่งแบบนี้ก็ผู้ตัดสินเป่าจบ เกมครึ่งแรกครับ ยังเสมอกันอยู่0-0ครับระหว่าง เวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลครับ โอ้โหต่างฝ่ายก็ต่างมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่นะครับ ยังเป็นรูปเกมที่คุกคีสูสียังทำอะไรกันไม่ได้แต่ว่า ได้ลุ้นถูกใจแฟนๆในช่วงครึ่งแรกนะครับ พักกันสักครู่เดียวมาชมเกมคู่นี้ต่อในครึ่งหลังอีก45นาทีเดี๋ยวกลับมาพบกันครับผม สัญญาณกลับมาแล้วนะครับมารับชมเกมคู่นี้ต่อในครึ่งหลังอีก45นาทีครับยังเสมออยู่ 0-0 แข่งจริงค่ำคืนนี้ครับเวลา 21:05 น.ครับ ทางช่อง Monomax แล้วก็ AIS Play Monomax 4 นะครับซามูวิลให้มาแล้ววิลสันเจอโกนาเต้ตามเข้าถึงเนื้อถึงตัวเร็วนะครับโกนาเต้พยายามบีบเร็วแล้วหากบอลอยู่ที่ซาร่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงเท่าไรแต่ก็สร้างสรรค์โอกาสช่วยเพื่อนร่วมทีมอยู่นะครับซาร่าเคอร์ติสโจนให้มาแล้วบันติสุก้าถึงก่อนหวดมาเข้าทางแรนกาเฟนแบกครับจกลิเวอร์พูลได้มาที่กักโปเกี่ยวได้แล้วงัดมาถึงอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์เรียดแบบนี้ก็ 1-0 เลยครับโอ้โห ได้ประตูขึ้นนำจากความผิดพลาดของฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเลยครับเราช่วยจังหวะได้ครับของลิเวอร์พูลจากอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ครับ โอ้1-0จนได้ครับว่า นะครับชิงความได้เปรียบไปก่อนฝั่งของทีมเยือน ต้องชมบุรีกักโปเกี่ยวให้แล้วสอดขึ้นมาพอดีครับซัดเรียดเลยครับ พุ่งเราไม่ทันครับ ทางด้านของอาฟงเรลล่าโอ้โหยิง ดูครับ สุดเหยียดแล้วนะครับพยายามจะทิ้งตัวป้องกันแล้วครับ เอาละครับมาดูประตูที่เกิดขึ้นครับนาทีที่52ครับเป็นฝั่งของลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อนแล้ว ของจริงไม่รู้จะเป็นอย่างไรครับฟอร์มจะเป็นแบบนี้หรือไม่แฟนๆลิเวอร์พูลก็ต้องตามดูกันอีกครั้งหนึ่งทางฝั่งของเวสต์แฮมด้วย กักโปมา กักโป ตัดเข้าด้านในแบบนี้แล้วปั่นเนี่ยจังหวะชนเสาแล้วมาจะซ้ำขึ้นหนึ่งติดเซฟโอ้โหจากซาร่ามายังพุ่งเชฟไม่ได้ครับ โอ้เกือบจะ 2-0 แต่ยังไม่ได้ครับลิเวอร์พูล ดูคู่นี้ของฝั่งเวสต์แฮมบ้างชาเมอร์วิลครับเอดิพอสมาถึงวิลสันตักข้ามมาจารอดโบเวนเอาลงได้โบเวนโยกหนีมาแล้วสับตรงนี้ในเขตโทษวิลสันไม่ขบวนขึ้นมาปาเกต้าซัดเนี่ยติดโคนาเต้ครับ หัวทิ้งมาก่อนของมาดัชวิลลี่ ไอซิแมนเฟลิพอสมาดิโอฟเอาหุบเขาด้านในครับมาเชื่อมกันใหม่ปาเกต้าเล่นเร็วขึ้นฝั่งเวสต์แฮม อารุสเฟอร์นันเดสจาร์โบเวนมาที่เฟอร์นันเดสจะง้าง แมกาลิสเตอร์กับคูดิกักโป โจนหลอกได้ยังเชื่อมไม่ได้ครับเอกิเก้เอาครับคูดิกักโปมากักโปรอทางฝั่งซ้ายได้เติมที่โรเบอร์สันโรเบอร์สันจะให้มากักโปซัดโอ้โห มันเข้าทางแล้วก็ว่า ยิงบิดออกไปครับคูดิกักโป นี่เปลี่ยนของฝั่งลิเวอร์พูลเลยครับส่งฟลอเรนเวียสครับลงมาแทน เป็นตำแหน่งแนวรุกของเกอร์ติสโจนนะครับมาลิเวอร์พูลเปลี่ยนก่อนครับ นาทีที่ 66 นะครับฟลอเรนเวียส ขึ้นเกมใหม่ของเวสต์แฮมครับ พอสมาดูสเฟอร์นันเดสบาเกต้าตรงกลางพื้นที่ลงเปิดแบบนี้ก็วางมาซ้ายให้กับซามูเวลเอาลงได้สวยเลยครับซามูเอลจะวัดเปิดเข้ามาได้เขตโทษ มันลึกไปหน่อยครับถึงมือของปาดัชวิลลี่ โคดี้กักโป มาที่เอกิดิเก้ จะเปิดแรกไหมขึ้นเติมมาเวททำมือไปแล้วเอกิดิเก้ไม่ให้ครับไม่ช้าเสียบอลจาดอดโบเว่นจะไปเองครับเจอหลังอยู่แล้วสไลด์ก็ไม่โดนบอลของฝั่งโบเว่นโอ้โหชนกับฟันไดไปไม่ได้ ไปบอลของลิเวอร์พูลบ้างครับมาทางฝั่งซ้ายกักโป กับแม็กอลิสเตอร์แล้วที่เอกิดิเก้ไปต่อแล้วที่คนนี้กักโปมามีเอกิดิเก้รออยู่กักโปไม่ให้ครับแล้วก็ยังได้บอลอยู่ถึงแม็กอลิสเตอร์มาถึงซาร่าโอ้โห จบก็ยังเบาไปครับในของซาร่า โอกาส มีฝั่งของลิเวอร์พูลก็เกือบจะได้ประตูที่2จากซาร่าแล้วยิงเบาไปนะครับไปตรงตัวของอาริโอล่า เข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายของเกมครับวิลสัน มาจะพลิกช้าก็เจอลิเวอร์พูลดักได้ แม็กอลิสเตอร์กับที่คุดิกักโปจ่ายมาฟอร์เรียนเวียสถึงซาร่า จะให้กับเอกิติเก้ครับจ่ายไม่ดี ชามาวิลช้าแล้วเจอซูเปอร์ไซแย่งได้ฟอร์เรนเวียสตักมาแบบนี้แล้วเอกิติเก้ครับ บางอยู่จะพลิกหาช่องคืนมาที่ฟอร์เรนเวียสโอ้โห10 ครั้งจากอฟงเรลล่า โอ้โหดูครับว่า เราเปลี่ยนครับส่งนิคายฟูคุกลงมาครับแทนคาลัมวิลสันลิเวอร์พูลเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักครับลงมาแทนอูโกเอกิดิเก้ครับแต่มุมของฝั่งลิเวอร์พูลเปิดโค้งมาด้านนอกสะบัดแล้ว บกบางๆครับของ โคดาเต้ แล้วจารอดโบเว่นก็ต้องพาบอลไปเองครับเพื่อนไม่มาช่วยครับมูสไลด์ดักได้ดีฟอร์ดิเวสมาต่ออีซักให้ไหมมาแล้วมีช่องนี้ถึงคนที่กักโปครับโอ้โหติดตริโบ แล้วซัมเมอร์วิล ช่วงนาทีสุดท้ายเลยครับจะแลกไหมครับบาเกต้ามาจ่ายโอ้โหติดแรงกับเฟนไบครับมาไหลไปเข้าทาง มาบาดาชวิลลี่ครับนาทีสุดท้ายของการทดเวลาแล้วครับในช่วงครึ่งหลัง ซาร่าอยู่ที่ผู้จะรักษาสกอร์ได้ไหมเวียสให้มาหาอิซักขึ้นที่ซาร่าไปที่แม็กอลิสเตอร์เอียงแล้วก็เจอแย่ขาสกัดไปได้แล้วบุสินเป่าจบเกมนี้ไปก็เป็นว่าลิเวอร์พูลทำได้ครับ มาเยือนแล้วก็เอาชนะเวสต์แฮมไปได้1-0ครับจากประตูชัยของอลิซิสแม็กอลิสเตอร์ คู่นี้ของจริงจะเป็นอย่างไรอย่าลืมไปรับชมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะครับเพื่อนๆเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีครับคลิปนี้อาจจะได้ชมพร้อมจริงนะครับผิดพลาดอย่างไรในการฝึกภาพยาของเราขออภัยแฟนๆทางเวสต์แฮมแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลทั้งจากช่องของเราและก็ของจริงด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ